สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำแบตลำโพงบลูทูธ DIY กันครับซึ่งผม จะมาให้ดูขั้นตอนง่ายๆมีแค่3ขั้นตอนถ้าเพื่อนๆดูจบเพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองกันเลยนะครับจริงๆแล้วขั้นตอนหลักๆเลยมันจะมีแค่การ balance เซลล์ครับ1อย่าง2อย่างคือการทำการอนุกรมเพื่อได้แรงดันตามที่เราต้องการนะครับขั้นตอนที่3คือการต่อแบบไอ้ตัวเนี้ย BMS กับ Active Balance เพื่อเป็นส่วนตัวป้องกันความปลอดภัยมันการ balance เซลล์อะไรเงี้ย ขั้นตอนแรกก็จะขั้นตอนนี้เลยแล้วผมให้ดูอันนี้ครับคือการ balance ง่ายๆเนี่ย เพื่อนๆซื้อแบตมาเพื่อนๆต่อเนี่ยให้กระแส ให้แรงดันเนี่ยครับมันถึงกันนี่ฝั่งขั้วบวกนะครับสีแดง ส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นฝั่งขั้วลบเพื่อนๆดูนี่ได้เลยครับผมก็จะมาต่อให้ถึงกันอย่างเงี้ยเพื่อให้เซลล์เนี่ยมัน balance ถึงกันทั้งหมดให้มันอยู่ใน แรงดันน่ะที่มันปกติให้มันสมดุลน่ะ ก็จะมีขั้นตอนแค่นี้แหละครับนี่คือขั้นตอนที่1เพื่อนๆทำแบบนี้ทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่งนะครับ ครับพอผ่านมา1คืนนะครับแต่ว่าของผมผม balance ไปแล้วนะนี่ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นคือพอผ่านมา1คืนเพื่อนๆก็สามารถถอดได้เลยครับ ถอดออกได้เลย ถอดออกแล้วแยกเซลล์เป็นปกติครับแล้วต่อไปเราจะได้ทำการ อนุกรมกัน อันนี้ผมก็ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนที่ผมบอกว่าเราจะมาทำการอนุกรมกันซึ่งผมก็ได้สลับฝั่งไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมก็สลับบวกกับลบบวกกับลบแบบนี้ครับเพื่อนเหมือนที่อยู่ในภาพ สลับบวกกับลบบวกกับลบเพื่อที่ผมจะมาอนุกรม ซึ่งทีนี้เราก็ต่อได้เลยครับเรานำบวกไปใส่ลบได้เลย บวกไปใส่ลบจาก 3.2 ที่ผมบอกเมื่อกี้พอเราใส่เสร็จมันก็จะเป็น 6.4 ครับ นี่บวก ไปใส่ลบ บวกไปใส่ลบ ปั๊บทีนี้บวกมาใส่ลบปั๊บไฟก็จะวิ่งมาบวกฝั่งนี้แล้วนะครับถ้าคิดง่ายๆคือมาฝั่งนี้ นี่ก็บวกใส่ลบฝั่งนี้ แล้วพอมาก้อนฝั่งนี้ ไฟมันก็จะไปบวกอีกฝั่งหนึ่งอะครับ คือกระแสไฟมันวิ่งไปทางอีกฝั่งหนึ่งละ ใส่เพื่อนดู มันจะวิ่งมาฝั่งนี้แล้วครับ บวกฝั่งนี้ซึ่งผมว่าบวกฝั่งนี้ไปใส่ลบเราทำอย่างเงี้ยครับเพื่อนเอาบวกใส่ลบบวกใส่ลบไปเรื่อยๆครับจนถึงตามที่เราต้องการผมต้องการ24โวลต์เนี่ย8เซลล์เนี่ยผมก็จะ อนุกรมกันให้ทั้งหมดเลย ทำแบบนี้ครับเพื่อนๆจนเสร็จ นี่บวกก็จะไปอยู่ฝั่งนี้แล้วครับไฟจะไปอยู่ฝั่งนี้ละ ถ้าเพื่อนๆงงตอนจะใส่เพื่อนๆก็ค่อยๆคิดค่อยๆใส่ก็ได้ครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมบอกว่าผมอะนำบวกของอีกฝั่งหนึ่งอะเนี่ยครับไปใส่ฝั่งลบไฟก็จะวิ่งมานี่ผมก็นำบวกมาใส่ ฝั่งนี้ไฟก็จะไปฝั่งนี้ผมก็นำบวกสับบวกที่ผมบอกครับเอาบวกไปลบบวกไปลบเรื่อยๆจนมันจบอะครับจนมันเสร็จ แต่ตอนนี้ ไฟผมก็จะเป็นแบบนี้ขั้วนี้ก็จะเป็นขั้วลบขั้วนี้จะเป็นขั้วบวกอย่างที่ผมบอก 3.333 อะครับคูณกัน8เซลล์ ก็เท่ากับว่า ผมจะได้ไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนเห็นไหมนี่คือเซลล์ที่2นะครับเหมือนเอาก้อนนี้รวมก้อนเนี้ยก็จะได้6โวลต์แต่ทีเนี้ยผมก็รวมไปเรื่อยตรงนี้เป็น9ตรงนี้เป็น12เนี่ยจนสุดเนี่ย ผมก็ได้เป็น26โวลต์ครับผมก็จะนำไฟตรงนี้แหละมาใช้ เดี๋ยวต่อไปก็จะถึงขั้นตอนที่3และในการนำ Active Balance มาใส่ครับ อันนี้นะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงให้การติด BMS กับ Active Balance เนี่ยครับไอ้สองตัวเนี้ย ผมก็จะใส่อะคริลิกเข้าไปตรงนี้โดยยึดด้วยกาวร้อนเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ที่ผมกล่าวไปว่าผมจะติดอะคริลิกเพื่อเสริมความแข็งแรงอ่ะเนี้ยผมก็ได้ติดเรียบร้อยแล้วครับผมติดอะคริลิกเข้าไปตรงนี้เพราะว่าผมกันการกระแทกบางส่วนนะครับเพราะตัวแบตเองอ่ะ พลาสติกมันนะไม่ได้หนามาก ทีเนี้ยผมก็เลยยึดอะคริลิกเข้าไปแล้วตัว BMS ผมก็จะวางทรงนี้แล้วก็ Active Balance เนี่ยก็วางแบบนี้เลย ก็คือผมมาเน้นแข็งแรงด้วยเน้นความทนทานด้วยอาจจะความสวยอาจจะไม่ได้มากมายแต่ดูโดยรวมคือผมเป็นช่างนะครับผมก็ต้องการความที่มัน แข็งแรงมาตรฐานไว้ก่อน มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ในหนึ่งขั้นตอนของขั้นตอนที่3อะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นการไวริ่งสายหรือต่อขั้วพวก BMS กับ Active Balance เนี่ยครับ เรื่องการต่อสายนะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือเพื่อนๆเห็นได้เนี่ยตรง Active Balance เนี่ยจะมีบอกอยู่ครับว่า B ลบ B 1บวก B 2บวก B 3บวกเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ มันจะไล่ไปถึง B 8บวกครับซึ่งในลักษณะการเสียบมันก็จะเสียบแบบนี้ซึ่งหมายความว่าตัวเส้นดำเนี่ยครับเส้นดำเนี่ยก็คือ B ลบ สิ่งที่ B ลบเนี่ยจะไปเนี่ยไอสายตรงเนี้ยที่จะไปเนี่ยก็คือที่ผมบอกเพื่อนๆไปครับว่า ในนี้ในตรงนี้ที่นี่ตรงนี้ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปครับว่าผมอ่ะ จะเอาไฟออกที่ตรงนี้เป็นสายลบส่วนตรงนี้เป็นสายบวกซึ่งสายดำอะครับมันก็จะต้องมาเสียบตรงนี้ แต่ยังไงผมอ่ะจะต้องบัดกรีพวกหางปลาเข้าไปก่อน ซึ่งมันใช้เวลานาน แต่เดี๋ยวผมจะแค่อธิบายให้ฟังก่อนแล้วเสร็จอ่ะผมก็จะมาถ่ายซ้ำอีกทีแล้วไล่สายเพื่อนๆดูมันจะได้ง่าย เพราะถ้าผมทำไปด้วยด้วยกินเวลาแล้วก็เสียเวลาครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย ของ BMS เนี่ยเหมือนกันครับเพื่อนๆสังเกตดูมันจะมีสายดำแต่ว่ามันอยู่คนละฝั่งนะ เพื่อนๆไม่ต้องสนใจครับ ให้นับมันเป็น1ไปเลยคือ B ลบ B1 บวก B2 บวกไงครับคือไล่ตามเส้นไปเลยครับ จนถึง B8 บวก อันนี้ก็เหมือนกัน B ลบ B1 บวก ซึ่งจริงๆมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันครับ สุดท้ายเข้าไปเนี่ยสายดำเราสามารถบัดกรีรวมกันได้เนี่ยครับ และที่เหลือก็เป็นเรื่องของการจัดสายเนี่ยผมก็จะต้องเสียบ แต่ในขณะที่เพื่อนๆทำอ่ะ เพื่อนๆคิดไว้เสมอเลยนะครับ ว่าห้ามใส่ <laughs> ถ้าใส่ก่อนเนี่ย คือกระแสไฟเนี่ยมันมีอยู่แล้วตอนนี้ การว่าเดี๋ยวมันจะช็อตเสียหายครับ ซึ่งเดี๋ยวผม ทำเสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกที อันนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ที่ผมบอกคือตอนนี้ผมได้ทำการ ต่อหางปลาต่ออะไรเรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับ ที่ผมบอกว่าไอ้ตัวที่ผมจะให้เอาไฟลบออกไปใช้เนี่ยคือตัวนี้ ตัวนี้คือไฟบวกเดี๋ยวจะเริ่มจากตัวลบนี่ก่อนเลย คือตัวลบเนี่ยครับ อันนี้ก็คือ B ลบของBMS เนี่ยคืออันเดียวกันนะครับ จริงๆเรายังไม่ต่อสายเราสามารถต่อข้ามระบบขั้นตอนได้ แต่ก็ ผมจะ เอาเป็นขั้นตอนให้ดูสักหน่อยหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะข้ามขั้นตอนไปเลย อันนี้ครับ เราก็ต่อของ BMS ได้เลยกับ ของ Active Balance เพื่อนๆเห็นไหมครับ สายดำที่ผมต่อลงไปเนี่ย จะ มี2เส้นครับ สายดำอ่ะ เดี๋ยว ที่ผมต่อสายดำลงไปเนี่ย สายดำจะมี2เส้นนะครับ เหตุผลที่มี2เส้นเพราะว่าของ BMS เส้นหนึ่งครับ ของ Active Balance เส้นหนึ่ง เราก็จัดเรียงสายให้เป็นระเบียบได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เริ่มจัดเป็นระเบียบได้เลย แล้วหลังจากนี้ครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วจริงๆอ่ะ เราสามารถเอาแบบ ไส้ไก่อะไรมาเดินให้สวยงามได้ แต่ตัวผมเองก็เดินแหละครับ แต่ตอนท้ายผมจะเอาให้ดูแล้วกัน อันนี้คือ B ลบของ BMS เข้าแล้ว แล้วก็ B ลบของตัวนี้ก็ Active Balance เนี่ยเข้าแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นว่ามันมี2สายที่ผมบอกไป ส่วนจริงๆแล้วข้างล่างเนี่ย เราก็ต้องใส่ B1 บวก B1 บวกก็คือเซลล์ที่1ครับ B2 บวกก็คือเซลล์ที่2เนี่ยเราต้องเอา B2 บวกใส่ตรงนี้ แต่เราจะเอา B1 บวกใส่ก่อน ที่ผมจะใส่ให้ดูตัวหนึ่งแต่ตัวต่อไปผมจะอาจจะใส่ข้ามนะ เพราะว่ามันจะได้ไวครับ มันจะได้ง่ายด้วย เพราะว่าแบตเตอรี่มัน เป็นบนล่างเนี้ยลูกมันใหญ่นะ มันใส่ยากหน่อย เราใส่ข้ามได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบอยู่แล้วครับ นี่ครับ เพื่อนเห็นไหมครับว่า สายที่2นี่ B ลบสายที่2ก็คือสีฟ้าที่ผมไล่ก่อนนะครับสีฟ้าคือเส้นนี้ที่ผมเดินไว้ผมก็จะเดินมาใส่นี่เลยครับ ใส่นี่ได้เลย เมื่อกี้ก็ลืมคิดไว้นะครับหรือจะเลาะใต้นี้ดี ไม่ได้นี่แหละเราก็เอาตรงนี้ซะเลย นี่ครับ เราก็ใส่ B1 บวกตรงนี้คือสายสีฟ้าที่ผมบอกครับ หลักการไม่ว่าจะเพื่อนเพื่อนจะทำ power box หรืออะไรอ่ะหลักการเดียวกันนะครับมันคือลิเธียมฟอสเฟต เหมือนกันครับเหมือนกันเป็นแบตเหมือนกัน เดี๋ยวผมไขแน่นเลยนะเพราะว่าจะเอาให้อยู่ละไม่แก้ไขอะไรแล้วครับมันจบละ คลิปนี้จะนานหน่อยนะครับไอ้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็น B1 ส่วนตัวนี้ก็ต้องเป็นก้อนเซลล์ที่2ก็จะเป็น สีเขียว เป็น B2 บวก ผมไล่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเพื่อความชัวร์ครับ B2 บวกคือตัวที่3กับตัวนี้ใช่ไหม ใช่เส้นนี้คือ B2 บวกครับ ถึงกันแล้ว ใช่แหละตัวนี้คือ B2 บวกก็มาถอดใส่ได้เลยครับ บังไหม เดี๋ยวผมยืนดีกว่าจะได้ง่าย นี่ครับอันนี้คือ B2 บวก B2 บวก ส่วนตัวนี้จะเป็น B3 นะครับเราวิ่งมาตรงนี้จริงๆแล้วต่อ B3 แต่ผมขอต่อ B4 ข้ามไปเลยแล้วกันจะได้ข้ามเป็นหน้าครับมันจะได้ง่าย B4 1 2 3 4 4สีขาว นี่สีขาวแล้วก็สีขาวมาใส่ 1 2 3 4ส่วน B6 1 2 3 4 5 6สีเขียวนะครับ นี่ สีเขียวที่เห็นคู่สีแดงก็ที่ผมบอกครับมันก็จะคู่กับของ BMS ด้วย ส่วนเมื่อกี้ ไอตรง เซลล์ที่8นะครับมันก็ จะเป็น เซลล์สุดท้ายแหละที่เราใส่ลงไปด้วยแต่ทีนี้ว่าผมมาต่อไว้เรียบร้อยแล้วก็เพื่อนแต่ถ้าต่อเสร็จก็จะมีสายลบสายบวกเนี่ยผมต่อไว้เนี่ยครับคือหัวที่เรานำออกไปใช้เดี๋ยวผมจะมาต่อตรงนี้ ผมจะต่อไปเลย ซึ่งต่อขั้วกับเซลล์ที่8ไปเลย คือที่ผมบอกว่าจะได้นำไปใช้อะครับตรงนี้แหละเราจะได้นำตัว ฝั่งนี้ตัวนี้ก็นำฝั่งนี้แต่ว่าทีนี้พอเรานำฝั่งนี้ปุ๊บมันผ่าน BMS อะครับมันก็จะออกไปเส้นดำนี้ฝั่งนี้ นี่ครับ ผมบัดกีใส่หางปลาไปแล้วและตรงนี้ก็จะนำไปใช้เหมือนกันครับนี่ครับเส้นสีแดงเนี่ย ทีนี้เราทำด้านนี้เสร็จแล้วเราก็ไปทำอีกด้านหนึ่งเลย ที่เราใส่ B1 ไปแล้ว ก็อันนี้ได้เป็น B2 ตัวนี้ได้เป็น B3 B3 ผมนับสีครับ1 2 3 B3 เป็นสีเหลืองนะครับเพื่อน นี่ครับน่าจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมเช็คอีกทีก่อนเพื่อความมั่นใจครับ ถูกต้องเส้นนี้เลยครับ เราก็นำไปใส่ได้เลยครับ นี่ครับเพื่อนๆทำแบบนี้จนถึง เซลล์ที่8เลยครับ ทำวนลูปอยู่เหมือนเดิมครับ เพื่อนจะมีกี่เซลล์ก็ได้20เซลล์30เซลล์อะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆอยากได้ไฟเท่าไหร่เพื่อนๆก็บวกไปเลยครับเซลล์หนึ่งมันประมาณ3โวลต์กว่าๆเงี้ยถ้าชาร์จเต็มอยู่ 3.65 โวลต์ เพื่อนก็บวกไปได้เลยอยากได้กี่โวลต์อยากได้กี่โวลต์แต่ เฉลี่ยโดยตามความเป็นจริงแล้วมันอยู่ประมาณ 3.2 โวลต์ครับ เซลล์ที่1 3 5 1 2 3 4 5ที่5ก็จะเป็นสีฟ้าเหลือแค่สีฟ้ากับสีเหลืองแล้ว ทีนี้ก็ใส่ได้เลยครับใช่สีฟ้าเนี่ย5 5นี้ก็7 7ที่จะเป็นสีเหลืองเนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับผมเหลือสีเหลืองสีอันสุดท้ายพอดีเนี่ยเดี๋ยวใส่ได้เลย จริงการประกอบแบตมีแค่นี้ครับเพื่อนไม่ยากเลย เพื่อนแค่ดูคลิปผมจบเพื่อนสามารถทำได้เลยครับ เพื่อนมีอะไรเพิ่มเติมแบบ อยากรู้อยากอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมแบบ ถ้าผมว่างๆผมจะทำให้แล้วผมจะทำคลิป YouTube ลงไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ จะทำเรื่อยๆ อาจจะมีเรื่องของลำโพงด้วยผมเองก็ซื้อมาเหมือนกันอยากลองประกอบเล่นเหมือนกันครับเพราะว่า ไม่เคยได้ทำสักที แต่ก็จะลองและพยายามมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ลองดูว่า ทำประเภทไหนแบบ DSP มันดีไหมอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูครับ เพื่อนๆจะได้มีแนวทางในการทำตัวผมเองก็มั่วไปเรื่อยครับ ก็ลองทำดูครับ อาจจะไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องแต่ก็พยายามอยากให้เพื่อนได้เห็นไปด้วยไหนๆก็ทำแล้วครับ จะได้ไม่เสียเปล่าตอนแรกก็จะไม่ได้ทำหรอกครับคลิปประกอบแบตเนี่ย แต่คิดไปคิดมาบางคนก็อยากทำอยากได้สเปคพิเศษนะครับ เรื่องเยอะแบบผมเนี้ยก็จะได้ทำได้ด้วยตัวเองครับ เพื่อนๆอยากได้แบบไหนก็ทำได้แบตก้อนเล็กก้อนใหญ่ของผมมาเป็น 22 แอมป์นะครับ ก็น่าจะเยอะแหละผมจะทำ power box ไปในตัวด้วยในส่วนของลำโพงครับ เพื่อนๆรอชมได้เลย เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปครับ เมื่อกี้ที่ผมต่อไป ผมจะไล่ดูนะครับ อันนี้ผมจะวัดโวลต์ดูว่า มันเท่าไหร่ ผมจะเช็คจากตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มตรงนี้ก่อนเผื่อผมกลัวเราต่อผิด อันนี้ก็คือเซลล์ที่1อะครับ ที่เราต่อไป เซลล์ที่1ซึ่งถ้าผมวัดจิ้มเซลล์ที่1ต่อเซลล์ที่1มันต้อง3โวลต์นะครับ ถ้าผมต่อไม่ผิดอ่ะ3ต่อไปก็ต้อง 6.6 ครับ นี่ก็ประมาณ9ถึง10นี่ก็ประมาณ13 16 16บวกกันนะ19ถึง20แหละเพราะเมื่อกี้มัน10ไปแล้วนะ20 23 26โอเคครับเพื่อนถ้าเราต่ออย่างเงี้ยคือต่อถูกแน่นอนและไม่ต้องกลัวต่อผิดตรงBMS เนี่ยเราใช้สายคู่ เพราะผม wiring คู่ไปเพื่อนๆเห็นไหมครับสีดำอย่างที่ผมบอกอ่ะผมคู่ไปนั่นหมายความว่าเราเสร็จกระบวนการนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วไฟเราอ่ะนำมาใช้ออกตรงนี้ได้แล้ว ที่เราต้องมีตรงนี้ที่ผมบอกครับ ถ้ากรณีแบตเราหมดเงี้ยถ้าเราไม่มี BMS ตัวนี้ครับการทำงานมันก็จะไม่ตัดเรื่องของเซลล์เนี่ย ถ้าเราใช้แบบจนแบตหมดไปเลยอะเซลล์มันจะเสียครับ เราก็เลยต้องมี BMS เนี่ยมาตัดเพื่อสมมติเราใช้จนถึงไฟ2โวลต์กว่าเนี่ย BMS ตัวนี้จะตัด หรือไม่เราชาร์จจนถึง 3.65 ที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปครับ มันก็ตัดเหมือนกัน เราจึงจำเป็นต้องมีตัวนี้เข้ามาช่วยด้วยครับ เดี๋ยวเราใส่ได้เลยนะครับ อันนี้ถูกต้องแล้วเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย นี่ครับ BMS ติดแล้วเห็นไหมครับเพื่อน เห็นสีส้มๆไหมครับไฟส้มๆเนี่ยติดแล้ว เอ้ย active balance ติดแล้ว อันนี้ BMS นี่ครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นกระบวนการใช้ได้แล้วนะครับ เราสามารถ นำไฟไปใช้ได้เลย แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มอีกสักนิดหนึ่ง ส่วนตัวผมคิดว่าเสร็จแล้วนะครับ ตัวผมเองอะผมพอใจแล้ว เพราะผมใช้แค่ในตู้ลำโพงนะครับบลูทูธ ก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรไปโดนพวกกระแสไฟมันได้ครับ ตรงบาร์มันนะครับ คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรละ แต่ถ้าสำหรับคนอยากได้แบบปลอดภัยจริงๆก็จะมีเนี่ยครับ กระดาษเนี่ยไว้หุ้มหดได้ แต่ว่าตัวผมเองคงไม่ใส่แล้วล่ะ เพราะว่า คิดว่าคงจะไม่เป็นไรแล้ว คงจะปลอดภัย ถ้าอย่างบางคนอ่ะ บางคนเขาใส่กล่องไม้กล่องอะไรเขาจะมีที่วางดี แต่ว่าของผมวางแบบนี้แหละ ผมคิดอยู่จะไม่วางแบบนี้ก็คือวางแบบนี้ จะวางได้สองแบบของผมอะนะ ส่วนด้านข้างเนี่ยผมติดไว้เพื่อนๆดูสองแบบ บางคนก็จะติดทึบแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ อะไรมาโดนพวกบาร์มันได้ครับ พวกกระแสทางที่ไฟมันผ่าน อ่ะ บางคนก็จะติดแบบนี้ แล้วก็คือเขาก็จะหุ้มไอ้เนี่ยครับ กระดาษหดตัวนี้เข้าไปอีกเนี่ย ซึ่งแค่นี้ผมก็คิดว่าพอแล้วนะสำหรับผมอ่ะเนี่ยผมใส่ไว้ให้ดูสองอัน เพื่อแบบเพื่อนๆตัดสินใจเนี่ยครับ แต่ตัวผมผมพอใจแล้ว เนี่ยครับ เนี่ยบางคนห่มเยอะอย่างนี้หุ้มเยอะอย่างนี้ บางคนก็หุ้มน้อยแบบฝั่งนี้ ตัวผมพอใจแล้ว เอาเท่านี้แหละครับ ก็เป็นนั้นว่าจบคลิป ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามมาด้วยนะครับ หากมีอะไรดีๆเดี๋ยวผม ก็อาจจะมาแนะนำเล่นกันอีกทีหนึ่ง